ถ้าเฮาตอนแล้วเฮาปลูกอยู่ท่อนี่ <coughs> ได้ผลดีกว่า
เออ
มาออกมา
เพิ่นใช้ระบบน้ำหยดซั่น
เพิ่นใช้ระบบนี้ มันหมากก็บ่ค่อยดก ถ้าปลูกอยู่ท่อนี่หั่น พวกเคมี พวกบำรุงฮาก บำรุงลำต้นนี่ มันจะบ่รั่วไหล จะซึมกินอยู่แต่หั้น อันนี้มีสิ่งที่แย่งเข้ามาได้หลายอย่าง มันก็เลยหมากก็บ่ได้สมบูรณ์พร้อม ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่ท่อนี่หั่น มันจะสมบูรณ์
ครับ คลิปนี้คุณแม่เพิ่นมาวัดเด้อ พามาเบิ่งบริเวณรอบวัด
อันนั้นเพิ่นสร้างโบสถ์ค่ะ ยังบ่แล้วค่ะ
โบสถ์
ใจบุญใจหยังก็ร่วมทำบุญก็เชิญเด้อค่ะเด้อ เอฟซีทุกๆ ท่านค่ะ มาหาแม่จันลาก็ได้ แม่จันลาพามาก็ได้ค่ะ โบสถ์ก็ยังบ่แล้วค่ะ
โบสถ์เพิ่นยังบ่แล้ว
ค่ะ ผู้ใดใจบุญใจศรัทธาจะร่วมทำบุญ ถ้ามาบ่ถืก ไปบ่ถืก ให้มาหา
หันหน้ามาพี้ได้ไหม หันหน้ามาหากล้อง เออ
ผู้ใดไปบ่ถืก มาบ่ถืก ทุกเอฟซีทุกๆ ท่านค่ะ ที่ใจบุญ มาหาแม่จันลา แม่จันลาจะพาเข้ามาค่ะ มาทำบุญค่ะ
มาทำบุญนำคุณแม่จันลาได้เด้อ เอฟซี
ได้เลยค่ะ
ครับ คุณแม่จันลาเพิ่นสิมาเที่ยว พามาเล่นมาชมวัด
พามาเที่ยวมาเล่น ถ้าจะมาร่วมทำบุญ เพราะว่าโบสถ์ก็ยังบ่ทันได้สร้างเลย เอฟซีทุกๆ ท่าน นี่คือพระพุทธรูป
พ่อเด่นบ่ได้ใส่ไมค์เด้อพี่น้อง ได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่น่ะ
ค่ะ นี่คือพระพุทธรูปค่ะ ที่เพิ่นจะมาตั้งวัด และเพิ่นก็ต้องปั้นพระพุทธรูปขึ้นก่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยมาสร้างวัด ตอนเพิ่นเข้ามาอยู่ใหม่
ครับ ตอนเพิ่นเข้ามาอยู่ใหม่
เป็นป่าเบิดเลยนี่ค่ะ ค่ะ ถ้าวันที่ 26 นี่ค่ะ เพิ่นจะตั้งโรงทาน จะทำบุญใหญ่เลยค่ะเด้อ เอฟซีทุกทุกท่านเด้อค่ะ ถ้าจะมาร่วมทำบุญ ถ้ามาบ่ถืกไปบ่ถืก ให้เข้าไปหาแม่จันลาอยู่บ้านหนองสารเด้อค่ะ แม่จันลาจะพาแนะนำมาทำบุญค่ะ ถ้าจะช่วยร่วมบุญ ช่วยทำบุญค่ะ จะสร้างโบสถ์ให้เสร็จค่ะ แล้วก็โรงทานอะไรอะไรที่ยังไม่ครบอยู่ที่วัดเนี่ยค่ะ ถ้ามาไม่ถูกไปไม่ถูกค่ะ เข้าไปหาแม่จันลาบ้านหนองสารเด้อค่ะเด้อ แม่จันลาบ้าน วันที่ 26 นี่เด้อค่ะ เดือนนำเฮานี่แหละค่ะ จะก้าวไปข้างหน้านี่แหละค่ะ
ครับผม